ครับ สวัสดีครับ เอิด สายจกนะครับ พามาชมสวนเกษตรนะครับ มาดูทีมงานทำอะไรครับ อันนี้บ่อปลานิลนะครับ อ้าว
เกี่ยวบ้องเลย
โอ้โห หว่านปลาครับ นี่มีทั้งฝรั่งนะครับ เดี๋ยวขอเก็บฝรั่งกินดูหน่อย ว่ามันอร่อยแซ่บไหม นู่ ละปูดเอ้ย นู่ ฝรั่งเน่าครับ โอ้ ฝรั่งบุรีกนุย ฝรั่งบุรีรัมย์ครับ โอ้ นี่เป็นสวนเลยครับ ฝนตกหนักมากครับ มารอชมนะครับ ใครเป็นคนหว่านครับ บรรยากาศดีมากครับ
แดกเหล้าครับ บรรยากาศดีมาก นั่งแดกเหล้าครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูควายตัวใหญ่ครับ อู้ ตัวใหญ่มากครับ อันนี้ก็เป็นกระท่อมกลางน้ำนะครับ นี่ บ่อนี้จะเลี้ยงปลานิลครับ ปลาตะเพียน รกๆ แบบนี้นี่ ปลานิลชอบครับ นี่มันมีอาหารกินครับ มันกินใบไม้ กินพวกหญ้าพวกอะไรครับ นี่หญ้าตายหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มไก่ครับ เลี้ยงไก่ในน้ำครับ สุดยอดมากครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับเลี้ยงไก่ในน้ำอุปลา สงสัยปลามันจะมากินไก่ครับเต็มเลยครับ เดี๋ยวเรียกพวกเขามาวานตรงนี้ดีกว่าครับอู้หูปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับ อู้มาดูควายครับ ควายไทยครับควายไทย ตัวใหญ่มากเลยครับนี่ฟาร์ม ดูครับฟาร์ม ทำฟาร์มครับ ฟาร์มใหญ่เลยครับ จะมีอยู่ฝั่งนู้นอีกครับเยอะเลยครับ นี่ครับ โอ้ ดำเมี่ยมเลยครับ สวยอยู่ครับตอนนี้สวยอยู่ เดี๋ยวพาไปดูวัวครับวัวแม่พันธุ์ นี่วัวแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์2ตัวครับ อันนี้ลูกครับน่าจะเป็นลูกตัวนี้ครับ ลูกตัวผู้นะครับ สวยอยู่ครับ ทรงดีครับตัวนี้ทรงดีมาก แม่พันธุ์ก็สวยครับ นี่ถ้าเขาขายซื้อเอาไปเลี้ยงนะครับนี่ต่อยอดครับ ทำเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับนี่ อยู่คอกข้างนอกนู่นอีกครับเยอะเลยครับ วัวควายแกมีเยอะครับ ชอบทำสวนเกษตรนะครับ เอาแม็กซี่ไปไหน
สั่งเบียร์รอ
โอ้ เดี๋ยวเราชมเมนูครับว่าจะทำอะไรกินกันครับปลานิลครับ ผมก็อยากได้สระน้ำแบบนี้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ ใส่แผงโซล่าร์เซลล์ครับ แผงโซล่าร์เซลล์น้ำก็จะเต็มอยู่ตลอดนะครับ นี่มันก็ไหลตลอดนะครับ แดดน้อยก็ไหลน้อย แดดแรงก็ไหลแรงนะครับ โอ้ยถ้าเป็นบ้านผมครับทำให้รอบๆให้สวยนะครับแล้วเปิดบ่อตกปลาครับอู้แจ่มเลยครับ นี่นะครับแผงโซลาร์เซลล์ของเขา แผงใหญ่นะครับ8แผงครับ นี่พวกนี่ก็เซียนนะครับ เซียนหว่านปลาครับ
បងนาทีដល់មកពង
หว่านทีหนึ่งถอดเป็นวันครับ ติดหญ้าครับหญ้าติดเยอะกว่าปลาอีกครับปลาเต็มโบครับแต่ว่าหว่านไม่ได้ครับ มีแต่พวกไม่มีฝีมือครับนี่ ได้แค่นี้ครับหว่านตั้งแต่ เที่ยงครับตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วครับเพิ่งได้ปลาตัวแค่นี้เองครับ แถวบ้านผมเขาเรียกกระจอกเทนะครับ ซุนกระทมแต่เนาะ ดำละปูดดำจะได้เรื่องโตขึ้นนอกลงปิงบึบ
เนี่ยขึ้นมันจวลกี่
น่ะ เอ้ามีฟาร์มไก่ชนด้วยนะครับ
ใบดาวเลยนี่ แต่ก็ต้องปรับแต่ก็ปรับ ใช่มันใบหมื่นใบดาว
ครับเสี่ยมาร์คมาดูครับเสี่ยมาร์คจะจัดเองครับ จัดเองเลยป่ะครับนี่ นี่ตรงนี้เลยครับนี่
จัดแต่สมเมานะครับเสียไม้
เสี่ยมาร์คนี่ตรงนี้นี่ตรงที่โล่งๆตรงนี้นี่
นี่เสียไม้กันลื่นล้ม
ไปทางนู้นเขาบอกว่าไปทางนู้นครับ ปลาเต็มโบครับแต่ไม่มีฝีมือหวานได้ครับพวกนี้กระจอกมาก
วันตากล้อง
เยอะ <laughs> ตามไปชมครับ ตามไปชมครับตามไปชม โอ้ แย่มากเลยพวกนี้นี่
โอ้จับไปโซ่เลย ยังบ้าบ้าโดน
บ้านพูดโมปินาก็จะเป็นรำมันเตี้ยน รำรู้
<laughs> นู่นนู่น เอาละเอาละมาดูครับมาดูครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับเอาที่โล่งๆเลยครับ
ลองดูที่โล่งๆเลย ไม่อาจเจ็บสันรำเลยไอ้งานตีโจ้เยอะทีนี้
เออ
นู่นเอาขึ้นจะได้
เออจัดไปจัดเลย
อ่ะบอง
อี
ทำไรมากินตัวกระด้างหน่อยเนาะ
วันที่โล่งๆเนาะที่โล่งๆเนาะ
แล้วก็กินตัวน้อยเนาะนี่ต้องมองว่านะวิกมองน้อยดิ
เนี่ยบองเตร
นี่ไตรหนูไตรหนูมาวิดหนู
เออ เอามาดูครับ
มาดูนะครับได้สันรำอีกแล้วนะครับ
เอ้าแจ๋วมากครับปลา ตื่นหมดแล้ว ปลานั่น
สรำเลย
เออ สุดยอดครับสุดยอดครับมาดูผลงานครับว่าจะได้สักตัวไหมครับ
ไอ้ฮี
เอาดึงขึ้นมา
เดี๋ยวให้มันปุ้ยก่อน
ปูนทำฮีอะไรมันก็มุดเพาะหมดเลยครับ
โอ้เจ้าเรื่องเราเด้เรากูเลย ไรเนาะเนาะบอง
โอ้ตัวน่ะดาวเลย
รำดู
เอา ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือเอง เฮ้ยพวกนี้ไม่คืออะไรเลย เอาครับตัวหนึ่งแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ
สาวลื่นเลยน้องใครจะซ้ำ
สุดยอดครับนี่ครับนี่ไหนครับชมผลงานครับ เอ้า
โอ้
โอ้
ช่วยดอกสันรำนั่นแต่
วันที่หนึ่งครับถอด เป็นชั่วโมงครับ
เอาเดินเอา
โอ้เย่เย่เย่
เจ้าโอ้ย ไอ้แม่ไปสร้างบอง
ไป
เดินตามมัน
งอนมันจะเปะดาเราเลย อันนี้กี่มง มีได้ใส่เองเนี่ย เฮ้ยตาเราเลยมงกันหมด
เฮ้ยก้อยก้อยก้อยดีกว่า
ตายเก็บเรื่องด้วยนะเอา เก็บเรื่อง
เรื่องเฮ้ย
ยูทูบ
ฮะ
ยูทูบ ใส่ทุก ใส่ชื่อ ใส่เอง
ครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ สวัสดีครับ